สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ เทพคาร์รถขนเงินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะชี้เป้ารถคันไหน ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับร้านชัยพรรถมือสองพิจิตรมีรถ TFR มานำเสนอขายนะครับคันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษ SLX ตัวสุดท้ายนะครับจดทะเบียนปีสามเก้าสีบรอนซ์เงินเมทัลลิกนะครับสีสันก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรถสะอาดเรียบร้อยนะครับ อ่าหลังคาเดิมๆฟิล์มดำรอบคันเลยนะครับมีกันสาดให้นะครับ อ่าดูภายในตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าโรงงานนะครับพวงมาลัย power โรงงานเบาะผ้ากึ่งกำมะหยี่นะครับไมล์วิ่งสามแสนกว่า หลังคาเก๋งไฟติดนะครับ เบาะแคปสวยๆเลย รถสะอาดเรียบร้อยแล้วครับวงกบเดิมๆเลย ล้อแม็กสิบสี่ยางดอกเต็มๆเลยนะครับ กันชนหลังใหม่เลยนะครับสวยๆเลย ยางอะไหล่มีครบคัสซีไม่ผุนะครับ ช่วงล่างแน่นขับดี อ่า ยางดีสี่เส้นเลย ยางหน้าสวยๆนะครับยางหน้าสองพันยี่สิบห้าเลยครับใหม่ๆนะครับ ฟิล์มแผ่นหน้าเต็มนะครับภาษีหกเก้า อ่าเดี๋ยวดูคัสซีกัน เออคัสซีสวยนะครับ ดูภายในกันนะครับ อ่า ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ มีเพลงฟังนะครับคันนี้ มี power พี แอม ดอกลำโพงครบเลย ช่วงล่างแห้งๆไม่มีเยอะเลยนะครับ อ่าช่วงล่างไม่มีเยิ้มเลยครับ ตาไฟใสๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ น้ำวิ่งดี ไม่มีไอนะครับ ได้ power โรงงานนะครับ หน้าตามีเก็บมาบ้างนะครับ แบตเตอรี่ใหม่แอร์เย็นเลยนะครับ สนใจติดต่อร้านชัยพรรถมือสองพิจิตรนะครับร้านตั้งอยู่สี่แยกไฟแดงห้างโกลบอลเฮาส์พิจิตรเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ แปด ศูนย์ บริการรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือบริการซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากนะครับ